สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง NBN ทุกท่านนะครับ ผมอาจารย์ธนกรนะครับ คลิปที่ 3 นะครับ จะมาอธิบายในส่วนของตัวแทนอิสระ Dropship Rank นะครับ คือ DL นั่นเองนะครับ คือเป็น Dropship ที่มีตำแหน่งสูงสุดระดับ 3 นั่นเองนะครับ ในกรณีที่นะครับเราต้องการที่จะขึ้นเป็นตัวแทนระดับ 3 ได้เนี่ยนะครับ มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่า เราจะต้องสร้างทีมตัวแทนนะครับ ทีมตัวแทน ให้ สะสมทั้งหมดนะครับ ภายใต้เราเนี่ย รวม ครบ 200 ตัวแทน ตัวแทนตั้งแต่ใต้ล่างเราลงไปเนี่ยนะครับ ที่ขยายบอกต่อออกไปเนี่ยนะครับ ให้ครบ 200 ตัวแทนเราจะขึ้นตำแหน่งระดับ 3 ก็คือ Dropship Rank คือ DL นั่นเองนะครับ dropship ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับเรามาดูผลประโยชน์นะครับ ในกรณีที่เราเป็น DL แล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งสูงสุดแล้วเนี่ยแต่เรายังมีการขยายต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยตัวเองนะครับ ขยาย DS ออกไปเรื่อยๆ เราจะได้นะครับกล่องละ 1,000 1,000 1,000 1,000 จาก DS ที่เราขยายนะครับ กล่องละ 1,000 1,000 1,000 นะครับ ถ้า ในกรณีที่ DS ของเราเนี่ยนะครับเขาไปขยายต่อนะครับ เราก็ได้ 400 เหมือนเดิมDS ไปขยายต่อเราก็ได้ 400 400 400 400 กี่ DS ก็แล้วแต่นะครับ ถ้า DM ของเราไปขยายต่อนะครับ เราก็ได้ 300 300 300 300 กรณีที่ตำแหน่งชนกัน นะครับ DL นะครับ คนที่เราขยายเองเนี่ยขึ้นมาเป็น DL ด้วยนะครับ แล้วเราก็เป็น DL ด้วยเนี่ย แล้ว DL เนี่ยนะครับที่เราขยายไว้เนี่ยเขาไปขยายต่อนะครับ ไปขยาย DS ต่อเนี่ย เราจะได้ 200 200 200 200ทุกกล่องเลยนะฮะ จะได้ 200 200 ผลประโยชน์เหมือนเดิมครับ จำคลังจังหวัดก็ 200 คลังอำเภอ 200 คลังตำบลก็ 300 นะครับ ปลายทางไปตกที่ไหนก็จะได้ที่นั่นนั่นเองนะครับ ส่วนการซื้อซ้ำนะครับ มาดูในการซื้อซ้ำนะฮะ การซื้อซ้ำของตำแหน่งระดับ 3 หรือ DL เนี่ยนะครับ ในกรณีที่ คนที่เราขยายด้วยตัวเองนะครับ ไปซื้อซ้ำเนี่ยนะครับในเขาอยู่ในตำแหน่ง DS เนี่ยเราจะได้กล่องละ 400 400 400 นะครับ นะครับ แต่ถ้า DS เราไปขยายต่อเนี่ยนะครับมีการซื้อซ้ำเราจะได้ 200 200 200 นะครับนี่ฮะ มันขยายต่อนะ DM ของเราซื้อซ้ำเราจะได้ 400 ต่อกล่องนะครับ แล้วก็ DM เราขยายออกไปแล้วก็มีการซื้อซ้ำนะครับ เราจะได้ 100 100 100 ต่อกล่องนะครับ DL ก็เช่นกันนะครับ DL นะครับ ที่ตำแหน่งชนกับเรานี่แหละนะครับ มีการซื้อซ้ำเราจะได้ 400 และมีการขยายบอกต่อออกไปเนี่ย แล้วก็มีการซื้อซ้ำเกิดขึ้นนะครับ ก็จะได้กล่องละ 100 100 100 100นะครับนี่เป็นการซื้อซ้ำนะฮะผลประโยชน์ของจังหวัดอำเภอตำบลก็เหมือนเดิมครับตำบล300อำเภอ200แล้วก็จังหวัด200นั่นเองนะครับซึ่งผู้ซื้อก็ แน่นอนครับใครซื้อซ้ำก็รับกลับไปนะครับกล่องละ800นะครับมีการซื้อซ้ำก็รับไป800ผู้ซื้อนะครับส่วนตัวเราก็รับไปตามระดับตรงนี้นะครับในการซื้อซ้ำนั่นเองนะครับ นี่คือผลประโยชน์นะครับของตัวแทนในระดับ DL นั่นเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับคลิปที่3เดี๋ยวไปดูคลิปที่4จะมีผลประโยชน์ต่อเนื่องอีกนะครับจาก DL นั่นเองนะฮะใครที่ขึ้น DL เนี่ยก็มีผลประโยชน์เยอะแยะอีกมากมายนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ